วันนี้พร้อมแล้วผมจะปล่อยสายด่วนแล้วทันไวทันใจพร้อมแล้วกด1หรือว่าพิมพ์คำว่าสุดปังก็ได้ผมจะปล่อยสายด่วนแล้วแล้วก็ใครที่ ยังไม่แอดไลน์เพื่อนๆนะครับอันนี้ไม่ใช่มาหาสมาชิกแต่คือให้แอดไลน์เวลาเหมือนเรามีปัญหาเพราะว่าโดนแกล้งบ่อยนะครับโดนคนกลั่นแกล้งบ่อย เพจก็เพิ่งปลิวไปนะหนึ่งเพจแต่ว่าโชคดีนะเพราะว่า คือ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องว่าอย่างนี้นะไปบอกปู่ท่านทองล้นนะครับก็คือให้ท่านช่วยแล้วเพจนี้ก็ จากคนที่ติดตาม 5,000 ตอนนี้ก็ 34,000 แล้วครับประมาณ 30,400 ประมาณนี้ครับ ซึ่งขึ้นไวมากแล้ววันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันวันนี้อะไรก็ได้ขอให้มี1กับ7ก็คือในชุดนี้เลย อันนี้ก็คือ ผมอันเนี้ยผมเอามาใส่ในชุดให้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูสำหรับสายด่วน แล้วจะเห็นว่าสายด่วนผมมักตัวใดสายด่วนผมบอกเลยสายด่วนผมจะขีดเส้นใต้สีแดงตัวที่ผมชอบแต่อันนี้คือมี6แต่อันนี้ผมฟัน1เดี๋ยวจะงง แต่ถ้าไม่ชอบผมไม่ต้องเล่นนะครับ ส่วนนี่ผมชุดนี้ผมอยากให้แม่คัดเอาชุดนี้ไปเล่น ส่วนอันนี้เป็นเลขสูตร เลขสูตรแล้วก็อันนี้จะเป็นเลขชุด ซึ่งรอบนี้ผมบอกแล้วผมชอบ17แต่ผมไม่รู้ว่า จะออกหรือไม่ออกนะครับ อันนี้เลขทูป <coughs> ลืม เลขทูปวัดเขาช่องลมนะผมบอกเลยว่าแม่นมาก แต่ผมบอกเลยวันที่ผมจุดนะตัวสุดท้ายผมเห็นเป็น7เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้157แล้วผมก็ตัดให้15 17แล้วก็57เลขทูปแตก ยังไม่ออกลาวพัฒนาวันนี้จะออกไทยไหมได้แบบนี้ครับแต่ตัวสุดท้ายแล้วแต่ใครจะเห็นเป็นแบบไหนแต่ตอนนี้ผมจุดผมเห็นเป็นเลข7อันนี้เลขทูปแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยสายด่วนแล้ว ขอบคุณนะที่กำลังจะปล่อยครับกำลังจะปล่อย แล้วเดี๋ยวเห็นสายด่วนน่ะก็จะรู้ว่าเลขมันไม่ได้เยอะ เลขมันไม่ได้เยอะเพราะว่ามันก็มาจาก เดี๋ยวก็เห็นเองแล้วครับเพราะว่าผมอธิบายไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้ผมอธิบายไปหมดแล้วแต่ ผมจะให้เน้นตัวที่ผมขีดสีแดงๆกับเขียว แดงกับเขียว วันนี้ขอมีโชคมีลาภร่วมกันนะอันนี้ ผ่านนะครับอันนี้ชุดวันนี้อยากให้เน้นชุดนี้วันนี้ฟันหนึ่งมาไม่มาไม่รู้นะผมให้เหมือนเดิมอย่าด่าอย่าว่ากันเด้อเป็นแค่แนวทางเพราะคือกันว่ามันสอกตัวไหนอ่ะนี่ สายด่วนเน้นตัวสีแดงวันนี้ครับ เน้นไปเลยวันนี้17เนี่ยตัวเดิมตัวเก่าครับเน้นวันนี้เน้นแดงๆเนี่ยเน้นตัวแดงไปเลยครับ เน้นไป ยังเหมือนเดิมครับ15มาจากเลขทูปนั่นแหละ เพราะว่าไปจุด เนี่ยมาจากตรงนี้เลยครับเนี่ยเห็นเป็น157ก็เลยมาใส่ก็เลยมาตัดให้ครับ ส่วนอันเนี้ยก็คือเป็นเลขที่ตามจากรอบที่แล้วข้องใจเนี่ยอยากให้มาเพราะว่า ออกบ่อยมากสำหรับเดือนตุลาเนี่ย83แล้วก็38อันเนี้ยซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับก็เลยเน้นตัวนี้เน้น86เนี่ยก็คือเมื่อกี้คือผมเราวิเคราะห์ให้หมดแล้ว ผมวิเคราะห์ให้หมดแล้ว เนี่ย แต่ว่าไม่มี46เพราะผมไม่ชอบ เอาแก้ให้ทัน ชอบซื้อเลยวันนี้157อัดตัดเป็นไปเลยครับ17 15แล้ว57แล้วก็อีกตัวนึงนี่83พอผมชอบวันนี้ผมบอกแล้วผมชอบ1กับ7นี่15 17 75นี่อันไหนที่มี1มี5มี7นี่ก็นี่แค่นี้แล้วก็83นี่คือข้องใจ ไม่รู้ว่ามาไม่มาวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะแล้วว่าพูดขัดใจใครไปขอโทษขออภัยนะเพราะว่า <laughs> อาจจะไปแบบว่า